เขาเล่นไพ่กันแบบมีจริยธรรมอ่ะเอาง่าย
จริงเพื่อน ไอ้เหี้ยไพ่เขาถือเมื่อกี้ถือควีนคิงเลยเหรอวะไอ้เหี้ยดี
ๆอืม
บ้าไปแล้วไอ้สัส
รั่ว
อะไรวะนะ
นั่งอันนี้นั่งทำไพ่ใส่กูอีกเนาะ
ผมว่ามันมี ผมว่ามันมีมันมี trick ไว้ไอ้พวกเหี้ยมันเป็นเหมือนแบบล็อกอะมันอะไรทักอย่างเชื่อผมดิ
อืม
เหมือนเว็บอะเหมือนเว็บอะมันมันมีไปคนเล่นบ่อยๆอะมันรู้คือรู้กลิ่นอะ อะไรที่มันไม่อยู่ต่อหน้าเราแม่งโกงหมดแหละเพื่อน เฮ้ยทำอะไรเนี่ย
สวัสดีครับผมอ้าว
รถรถโลมึงนี่หว่า
รถโลกูนี่
เขาไม่อยู่แล้วเขาไปไหนวะ
อ้าวเหี้ยล็อกรถด้วยสัตว์โอ้โหแม่งโคตรกลัวรถหายจัดอ่ะคนนี้
ฟาร์มไงเฮีย รถโลนี่แม่งดีจัดเลยนะเฮียปล่อยเช่าได้ทุกวันเลยเฮีย
จ้ะ
เออ ทุกวันอ่ะกูเห็นแม่งขับทุกวันอ่ะเฮียขับไปไหนก็เจอ รวยใช่ไหมนะไอ้เฮีย
เนมาเจอาร์นี่ใช่แก๊งมึงวะเนี่ยเนมาเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ แก๊งใหม่
ว่าเขาน่าจะเขาน่าจะเล่นแบบลุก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 แบบเปลี่ยนโต๊ะเปลี่ยนโต๊ะเปลี่ยนโต๊ะจนแบบ จนคิดว่าแม่งน่าจะชัวร์
รู้อ่ะ ใช่รู้รู้ใช่ มันมันเป็นในเกมไหมเพื่อนมันโกงได้หมดแหละไอ้เหี้ยเหมือนเว็บอะไอ้สัส
ขายรถ
โคตรเกลียด
แล้ววันที่ไอ้นี่มันไอ้นี่กันมันอยู่ปะ
ใคร
ที่เขาประกาศของทีซีอ่ะ
ใคร
ใครเป็นคนมานี่วะ
วันไหน
ใครเป็นคนมายุบแก๊งวะ
ไอ้อันวันนั้นวันนั้นเหมือน กูไม่อยู่เพื่อนแต่ว่าไอ้เมโลมาเล่าให้ฟังเห็นเห็นประกาศไง เมโลมาบอกผมว่าทีซีประกาศแต่ว่าไม่มีใครเห็น
เออ เหี้ยลำบากแล้วมานั่งทำใหม่สัตว์
<laughs> เออเฮีย
หาคนใหม่เหี้ย
ได้หาอย่างยากอะแต่ว่าเป็นมึงว่าหาง่ายอยู่แล้วแหละเชื่อกูเลยเป็นมึงอะ
หาไม่ยากหรอกแต่หาคนมีเวลายากอยู่
คน เออ
คนเราไม่ค่อยยากหาคนที่อยู่กับเราได้ยาก
ใช่ใช่ผมว่าเป็นมึงอะแบบเป็นนายแบบเดียวแบบ
อ่ะแล้วเขาแล้วเขาไม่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 คุยมั้งเหรอ พวกทีซีอ่ะไม่ไม่นัดคุยแล้วฮะ
ใครอะ ไม่ไม่ไม่คุยอะไรแบบ แม่งไอเรื่องชิงแลนด์ไอตู้เลเบลเขาจะเก็บเงินไว้ทีสี่โคตรรั่ว
ครับรูปร้าน
เก็บค่าตู้อะเดือนละสามล้านรั่วจัด บั่นไม่ไหว
มีตังค์วะล่ะเว้ยแก๊งรวยเนี่ยกลัวอะไรวะ
มีเพื่อน
เฮ้ยอะไรเฮ้ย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 
เย่ หลังประมูล
เอเอ
สดหน่อยหลังประมูล
แก๊งที่มีกระดาษเป็นของตัวเองอ่ะเหี้ยหล่อ
หลังประมูลเหรอสดหน่อยเพื่อน
แต่แม่งเท่จัดเลยของแม่งอะดูดิเท่อยู่คนเดียวเลยเฮีย
เท่ชิบหายเออ
ใช่ปะ มึงว่ามันเท่ปะมันเท่อยู่คนเดียวเลยปะ
ทางเข้าเออดูทางเข้าเฮียเท่ชิบหาย เท่คนเดียวเลยเฮีย จริง
สัตว์
ดูดิ โอ้ ห่วย ธง เทสลาโกงเหรอวะเพื่อนโกงจัดเลยวะ
กูยังไม่ได้ขับเลยกูปล่อยเช่าไปละ
เทสลา เห็นพี่พี่จูวอนเขาบอกว่าเขาปรับใหม่โคตรโกงอะ
โห
จูวอน
อย่างก๊อตอะ
เทสลาเพื่อน
บอกให้โคตรโคตรออฟกอดออฟเยอะใครวะ ใครเป็นผู้ที่เข้ามาหุบเขาฮาชิโอเยไว้น้องมึงใครนะหนุ่ม
เฮ้ย
ไอ้น้องน้องทำอะไรเนี่ย
สวัสดีครับ
เย็ด
ชื่ออะไรเนี่ย
สวัสดีครับพี่
ทำอะไรเนี่ย
ว่าซื้อของครับมามารับของครับรับของ
เฮ้ยน้อง
ไปหาคนเข้าแกงกัน ไปลงเวลา
รอวันศุกร์วันเสาร์ค่อยหา
เออเออ
จริงที่
หลันจัดเพื่อนคนยศเยอะอะไอ้เหี้ย
เออ
เขาทำเหี้ยอะไรวะ
นี่คือแก๊งโอ้โห โหดนะ
ไม่รู้มันนามสกุลอะไรอ่ะ
คืออะไร
ตอนมันอยู่ออโรราน่ะ นั่นแหละ กระทืบมันใช่ไหมคาตีนมันแล้วหมั่นเขี้ยวไง ไม่รู้ว่ามันสปาคิว
รถปั่นเลยอ่ะ
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ไม่ ไม่มีของหรอกไอ้เหี้ยเพื่อน
ฮะ
กะโหลกไม่มีเหี้ยหรอก
มีอะไรปะ
ไม่มี
โอ้เสียวเว้ยโอ้ยอะไรอะ
มีปะ ปล้นเลยไอ้เหี้ยเอาหมดตัวเลย story ยังไม่จบนะ
พูดได้ปะ พูดได้เลยอะ
เราก็ยังไม่จบไม่ใช่หรอ story อะ ร้องไอ้เหี้ยเชื่อกูปะ เจาะ
thank you เว้ยสำหรับข้าวมื้อนี้ไอ้หนูขอบใจมากเว้ยไอ้น้องอะไรปะ ขอบใจมากเว้ยข้าวมื้อเนี้ยโคตรอร่อยโคตรแซ่บอ่ะ ขอบใจมากเว้ยน้อง
<laughs>
เดี๋ยวพี่ขอยื่นดูบุหรี่ใส่เองทีนึงนะ
แขนกูบอกให้ตัว
ชิวๆ เดี๋ยวรอเองตื่นอ่ะ แล้วพี่ค่อยไปฮะ น้องเองดูเวลาพี่กินอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องน้องเนี่ยเวลาพี่กินข้าวไม่ได้เปลี่ยนไงน้องเวลาพี่กินข้าว อ่าพี่กินไม่ได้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 
ไอ้เหี้ยแล้วเราแล้วแกงเขาไม่ช่วยเลยเหรอวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เนี่ยน้อง โคตรแซ่บอะน้องแซ่บจริงน้องผัดกะเพราเซเว่นของน้องอะโคตรอร่อยอะอีโย
โดนปั่นไอ้เหี้ย
แซ่บเกินโหโคตรเฟี้ยวอะโคตรฟรีอะเหมือนเองแบบ ไปทำให้แบบ ทำข้าวให้พี่กินอะไอ้ยดีนะเว้ยน้องแต่ว่าพี่ขอทุกวันได้ว่าแบบเนี้ยวันละแปดจานอะ ขอแบบ เยอะๆอะได้ไหมหนุ่ม ข่าวเองมีแก๊งอะไรอะเดี๋ยวพี่เอาแก๊งไปกระทืบไปแก๊งเองอะเห็นปะน้อง เห็นก็ร้องอีกอะไอ้หนูไอ้หนูน้อย
แก๊งกะโหลกเพื่อน
เข้าใจเปล่า อย่าห้าวเว้ยน้องเองจะนามสกุลอะไรพี่ก็ไม่สนหรอกเข้าใจป่ะน้อง อยู่ตรงเนี้ยเองอะโดนพี่เหมือนเดิมอะ
แขนนั่นน่ะไอ้เหี้ยเด้งเด้งใหญ่แขนแขน
เป็นไรครับน้องเด้งมาน้อง
แขนแขนแขน อะไรอะไรอะไร
ซื้อวันเดี๋ยวผมซื้อวัน เอากดผิด
หมอมาแล้วน่ะ หมอขึ้นมาแล้วน่ะเพื่อนข้างหลังมาแล้วน่ะเพื่อน หมอ ฮะ แคนดิเพื่อนแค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 น
อ๋อหมอหมอชุบแล้วครับไปเลยครับหมอหมอกลับเลยครับชุบแล้ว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 ชุบหมอกลับแล้วกลับเลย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 ชุบแล้ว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 
เอาหมอกลับเลยหมอกลับเลยหมอกลับเลยหมอ ใส่บินผมก็ได้ มันต้องมันต้อง มันต้องไอ้นี่ปะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
อ๋อโอเคครับขอโทษขอโทษทีครับ
เออเดี๋ยวหมอช้าช้าช้าหนึ่งครับ
กลับเลยครับกลับเลยกลับเลยกลับเลย
ผมไม่ได้ ลืมบอกครับว่าลืมบอกลืมบอกว่าห้ามกดเทรด
เฮ้ย
เอ้ยกูกูชุบเกิดกูชุบเกิด
ฆ่าดิ อะไรน้องร้องดิ มาเลย
ตาย
จอบ อะไรน้อง เฮ้ยมีวิทเฮ้ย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 มีรุดเอ้า
อ้าวไอสัตว์
แบ็ค มามามาเลย
กระจอกไอ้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 กระจอก ทำอะไรไม่ได้หรอกไอ้กระจอกทำอะไรไม่ได้หรอกไอ้กระจอก ไอ้น้อง โอ้ย
โอ้
เดี๋ยวแอปนั่นอะภาพมันแตก เหมือนเหมือนว่ามันไกลเกินอะ
อ๋อ อ่าแอปไหน
แอปแดงๆอะ
อ๋อ
จอก
หนูหนูหนูเลยไปทำ
โคตรกระจอกอ่ะ เหมาะเหมาะ เอาไปปล่อยเอ้ยไปปล่อยน้ำดีกว่าเพื่อน ไปปล่อยลึกๆอ่ะ ขับรถขับรถไปปล่อยขับรถไปปล่อยแจ็ค เออ เฮ้ยน้องแก๊งเองโดนกระทืบอ่ะไม่ช่วยเลยเหรอเฮ้ย